เออ เก่งเก่งโชคเก่ง ทำแนวกันไฟนะครับ
และช้าง อ่าส่วนเนี้ยเขาเคยทำงานกับไม้มาก่อนแล้วนะครับ เราก็เลยเอาช้างมาช่วยงานครับ เราก็เลยให้ช้างเนี่ยมาช่วยในการใช้กำลังนะครับ
อืม
ดันกิ่งไม้ต้นไม้สิ่งสิ่งที่มันกีดขวางเราเนี่ยออกไป ช้างบางเชือกเนี่ยเขาจะกลัวไฟนะครับ โดยเฉพาะเวลาไฟป่าไหม้เนี่ยมันไม่ได้ไหม้แค่ใบไม้ธรรมดานะครับ มันจะไหม้ไปยังต้นไม้กิ่งไม้โดยเฉพาะต้นไผ่กอไผ่
อืม
ทีเนี้ยพอกอไผ่มันถูกไฟไหม้มันก็จะระเบิดใช่ไหมครับ
ฮะ
เสียงคล้ายๆกับประทัดเสียงอะไรดังๆก็ช่าง มันมักจะทำให้ช้างนั้นตกใจ
อืม
พอช้างตกใจช้างก็อาจจะหวาดระแวงส่งเสียงร้องแล้วก็เตลิด
อืม
เปิดโครงการชาวช้างช่วยป้องกันไฟป่าในครั้งนี้นะครับรวมไปถึง นายอำเภอแม่
อยากจะให้ สภาพแวดล้อมสิ่งที่ดีๆเนี่ยกับช้างเนี่ยมันยังคงอยู่นะครับ เพื่อเมื่อเรานึกถึงภาพของสัตว์ขนาดใหญ่อยู่
อืม
สถานที่ตรงนั้นควรจะอุดมสมบูรณ์ด้วยพันธุ์พืชไม้ธรรมชาติที่บริสุทธิ์
อืม
พันธุ์หญ้าที่หลากหลายนะครับ
อืมอืมอืม
ซึ่งเป็นแหล่งอาหารของของน้องช้าง
ครับ